เล่นตัวเก่งให้กาก EP 3 ค่ะ Medusa ค่ะกระเทยชอบ Medusa แหม เล่นหน่อย มาดูความบ้งของฉันกันนะคะ จะยิงโดนไหมเนี่ย โอ้โห ตัวเข้าเต็มเลยทีมตรงข้าม3ตัว กลัวจัง
Time for
อู้ฉันขึ้นธนูก่อน โอ๊ย โอ๊ยยิงไม่ตายเมื่อกี้นี่มันเกือบตายแล้วว่าลมเสีย พ่นพิษอ้าวทำไมพิษไม่โดน ยังไง มานาก็จะหมด อีนี่เรื่องไงเนี่ย ยิง มันยิงช้าแท้ อุ้ยพิษโดนไอ้นั่นด้วยอู้ตรงนี้ตีอะไรกันคะ
Just one won't be enough.
อ้าวได้คิวกันเลยเห รอ โถ
I need more to fall.
ฉันไม่ได้ร่วมวงด้วยอะ อะไรอ่ะ อ๋อเพื่อนโดนอะไรตีอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนโดนอะไรตีวะ งงมาก ฉันออกของอะไร
Oh my gosh,
อ่ะ ออกของก็ไม่เป็นงงไปหมด <laughs> ทุกอย่างคือความงง พ่นพิษ พิษงูจับไหมพิษงูค่ะ ยังมุม
so much.
วะ
Well done, servant.
อุ้ยฉันได้คิวฉันได้คิว หยอดใครจ้องตาเป็น
I need An enemy has been slain.
หิน อ๋อ อ๋อตัวมันเข้าเหรอ อ๋อเอามาช่วยแล้ว นี่อ่ะ เอาไม่ได้แล้วกะ เอามากะกลับแล้วเอามากะโอ้งูถอยก่อนงูกลัวงูมานาหมดเวอร์ ต้องออกของอะไรวะเนี่ย ออกของคลิกดีกว่าคริติคอล โอ้ยโอ้ยอะไรโอ้ย อันนี้ดีกว่าดูน่ากลัวดี
Like a kid in a candy store.
<laughs> ออกมาดูน่ากลัวนะคะ ยิงแมงมุม โอ้ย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  ยิง โอ้ยยิงอะไรเนี่ยยิงไม่โดนเลย มันมาแล้ว โอ๊ย ตายแน่ตายแน่ ของกูเนี่ย อาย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 ยังมีบนยังมีบนค่ะยังมีบนอะไรมากัดฉันนะงูแมงมุมแมงมุมกัดงูค่ะคุณค่ะ
I didn't see where that one died. How annoying.
อ๋อมันเป็นหลุมกรีหนีไปแล้วอะอารมณ์
You have slain an enemy.
เออได้เอาอะ ได้เฉยเลย นะคะนางหลุมกรี เออ พอตีก่อน อ๋อฉันไม่ได้เลยสักเม็ดขอมั้ง ไม่เอาไม่กล้าเอากลัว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 เดี๋ยวมันตีถ้าฉันเก็บเม็ดนี้ฉันจะโดนตีนะ อุ้ยกลัวกลัวครับพี่เราหนูกลัว โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 หนูก็เจ็บเหมือนกันนะครับพี่ เคลียร์คีย์กันนะคะ อายเลยอายเลย
Like a kid in a candy store.
อุ้ยอุ้ยเขาเวี่ยงเขาเวี่ยงแต่คีบเนี่ย อ้าว ฉันต้องทำอะไรอะ เคลียร์คีบก่อนแล้วกัน ไม่เคลียร์คีบกันเลยบวกกันอยู่นั่นน่ะทางซ้ายก็บวกทางขวาก็บวก เคลียร์คีบก่อนแล้วกัน เอออ่ะช่วยกันหน่อย ได้เวลาเริ่มต้น ศาสวรรษ อย่ามองตาได้ไหม
Don't worry,
ถ้าเธอไม่ แคร์
you'll see them again.
เออ
Oh,
อู้ได้คิวได้คิวเว้ย
my. It seems you've started a nice little killing spree.
งูแมงมุม งูตีแมงมุมว้ายว้ายงูโดนจับอ้ายจับ
Huh. Perfect.
งู
Zombies go best in pairs.
ว้ายว้ายคลื่นคลื่น หลบคลื่นก่อน อุ้ยจะได้4 คิวแล้วเธองงมาก
An enemy has been slain.
กล้วยมา ออกอะไรดีออกนี้ดีกว่า ได้มาออกชิ้นนี้ได้มา เปอร์เซ็นต์ในการติดคลิกถ้าตีโดน
I didn't see where that one died.
อุ้ยไอวิลิกแล้วเปรี้ยว
How annoying. The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
อ้าวงู กลัวอ้าวงูเสียว งูไปแล้วค่ะงูเสียว
Mine.
งูเจ็บงูเจ็บงูไปแล้วงูไม่อยู่แล้ว
Ugh. An ally has been slain.
งูกลัวมากงูกลัวมากงูออกของนี่ดีกว่า ออกเกราะหน่อย เอ้าโหไม่โดนมันหลบแหวกกลางฉันเลย ลมเสีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ้าวไม่โดนโง่
You need that ally back right away.
นี่จะตาย ซะ
You're simply better than your opponents.
มา
I know the feeling.
โอ้กลัวกลัวหยอกกลัว
Don't worry, you'll see them again soon.
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
อ้า อย่าจับจิ้มได้ไหมถ้าเธอไม่รัก
Oh my gosh, this is
อุ้ยพี่ทอค่ะพี่ทอหนูตามไม่ทันกับพี่ค่ะหนูตามไม่ทันกับพี่ค่ะ พ่นยางใส่ ฉันมียาง โอ๊ย
Huh.
อุ้ย
My, it seems you've started a nice little killing spree.
อ้า
Ugh, I bet they'll be complaining about that one.
อ้า แมงมุมกัดอ่ะ
An enemy has been slain.
นั่นแมงมุมกัดอ่ะ
Like a kid in a candy store.
ฉันก็พุ่งไปหามันมาสุดๆเมื่อกี้
An ally has been slain.
อ้า
Huh. My, it seems you've started a nice little killing spree.
เพิ่งเกิดตายอีกแล้ว เดี๋ยวเริ่มจะไม่ดีแล้ว ว้ายตัวมันเริ่มแล้วมั้ง ไม่รอด หอยล่ะ หอยของ หอยขม หอยเป็นลม กล้วยมาก อ๋อยิงไม่โดนเว้ย ยิงไม่โดนเลยเว้ย เฮ้ยเคลียร์คีบก่อนนะ ยิงกระบวกกันจังเลย
Don't worry, you'll see them again soon. I didn't see where that one died.
โอ้โห
How annoying. You're simply better than your opponent.
โอ๊ ยไม่ได้ขยับเลย
Wonderful. Two more for me. You're simply better than your opponents. I know the feeling.
คือไม่ได้ขยับเลยอะซีซีแบบปุมากอะ
The beautiful thing about the dead is that they are... An enemy has been slain.
โอ๊ยอีนกอีหอยนี่ อีนกนี่แบบว่ากันซีนฉันมากเลยอะ ต้องรอให้มันจับก่อนแล้วค่อยเข้า
Like a kid in a candy store.
ต้องไม่จับฉันจะไม่เข้า ลิอาด
Do you need that ally back right away? I'd prefer to wait a bit.
นี่เหรออ้วกไปกินค่ะ มองตาแล้วเป็นหินค่ะ นี่ตายซะว้าย
Yes, yes, keep going now.
ว้า ย
I'm about to be busy.
นะคะแหมแมงมุมปลีกเขามาจะเอาฉันต้องมองตาแล้วเป็นหินนะคะ
I didn't see where that one died.
กล้วยมากกล้วยมาก
How annoying.
เอ๊ะทำไมแต้ม
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
ตามวะ
Double kill!
อ้าว
If I just follow you around, I'll have an endless army.
โอ้ย
You're unstoppable.
โอ้โหเพิ่งออกจากบ้านมาเจ็บอีก แล้ว
Oh my gosh, this is so yummy!
ตัวใหญ่มาอีกแล้ว ตีตัวใหญ่ก่อนนะคะ อ้าวรถ
Shut down.
อุ้ยอย่าไปหลีกรถว่ะ รถเวอร์ นางยกกลับมานางรถ อะไรจะตีเหรอคะ อ้าว โอ๊ยไม่ได้ขยับเลย
Oh, that's too bad. Now then, time for me to get to work.
โอ๊ย
An enemy has been slain.
ไม่ได้ขยับเลยอะ
I didn't see where that one died. How annoying.
นี่เนี่ยอ้าว
Wonderful. Two more for me. Huh.
ไม่ได้คิว
My, it seems you've started a nice little killing spree.
อารมณ์เสีย ยืนยากอะ คันอีนอกอะ นี่เนี่ยอ้วกไปค่ะ น่ากลัวจัง โอ้ยแมงมุมอะไรเงี้ย โอ้ย หนีแล้วกลัว อ๋อ
Don't worry, you'll see them again soon.
มันติดคอเนี่ย
<laughs>
อย่ามองตาได้ไหม
Perfect. You remind me of a younger me. A level of
โอ๊ย แล้วมันก็ไม่เป็นหินน่ะ
An ally has been slain.
Kid in a candy store.
เมื่อกี้ใช้อันตีอะมองตามันก็ไม่เป็นหินน่ะทำไมอะ อ่ะแปว มีความแปวนะครับมันจะแปวๆนิดนึง
So much candy!
ตายกลัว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 
The beautiful thing about the dead is that they are all on wonderful.
นั่น โดนจับตาย นั่นตายหมด
Two more for me. I was hoping that you would die so that I could use you, but you might just be immortal.
ลิอ่ะ วาย วาย
Don't worry, you'll see them again soon.
Time for
<laughs>
อย่าหนีดิ
An enemy has been slain.
ว้าย
Do you need that ally back right away?
อีกระเทยเกือบตาย
Oh my gosh, this is so yummy!
อ๋อ มันพิมพ์อะไรกันคะ โอ๊
Don't worry, you'll see them again soon.
ย
<laughs>
อีดอกน่ารำคาญมากเลยอะโถ โอ้ยเหี้ยแมงมุมกัดกู
An ally has been slain.
โอ้ย
Like a kid in a candy store.
ยอมกันแล้วเหรอ อะไรคะอะไรกัน ทะเลาะอะไรกันงง เฮเน่เน่แต่ก็ไม่เค เพราะฉันเล่นตัวไม่เป็น <laughs> กลัว หนูกลัวนะพี่ค่ะไม่ยอม โฮ้ยอะไรวะ
I didn't see where that one died. How annoying.
เช็คคีย์ให้แล้วกัน อ้าย มันจะมาหนู
I'll be taking that one. They're strong.
ยิงไม่ถึงอะ แข็งไปก่อนสีเวน ช่วยเรานะ
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
ว่าตรงนั้นน่ากลัว มากกูไปดีกว่า
Mine.
หอยโทษก็พลอย ฉันก็ไม่อยู่หรอกนะ
Oh my gosh, this is
อ๋อมันหนีนู่นนะ นี่มันม้วนตัวเร็วอะฉันยิงไม่ถึงอะ
An enemy has been slain.
ไอ้ ตายแน่ นั่น
Maybe I should have picked the other one after all.
รำคาญอีน็อกอะ โอ้
Don't worry, you'll see them again soon. <laughs>
รำคาญน็อกอะ นี่ damage สิ มันจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีอีน็อกอีหอยเล่นยากมากเลย ไหนดี damage สิแค่ ถุย21,000 21,000ตายแล้วหน่อยมากนะคะเล่น carry ได้ damage 21,000อีนี่42,000กูตายกูตายกูตายค่ะ ตายและตายนี่แหละค่ะ That's why I'm กากค่ะเล่น carry ได้ damage แค่นี้ ดูอีนี่42,000เลิกคุยกันไปได้เลย